เมื่อสองวันเนี่ยเกือบไป <laughs> เกือบไปในที่นี้เกือบไปโรงพยาบาลนะฮะ ยังไม่ตาย คือ มันเจ็บที่หน้าอก เจ็บมันหายใจขัดขัดแล้วตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะ นี่ยังไม่สวมเสื้อนะเพราะเพิ่งเดินมาเสร็จนี่มัน มันยังเหงื่อซึมๆอยู่ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก เพราะมีโรคเก่าอยู่ไงหลอดเลือด หลอดเลือดหัวใจเนี่ยตีบ ใช้ได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คนเราเนี่ยมันก็มีอะไรบกพร่องนะฮะแต่ว่า ก็ทำมาแล้วบอลลูนมาเส้นหนึ่ง พอมันแน่น แน่นหน้าอกก็กินยาอมใต้ลิ้น Hart sorb โอ้โหยามันแรงเลยครับ โอ้ถ้าท่านที่ มีอาการเหมือนผมเนี่ย ต้อง ระวังเรื่องยานะเขาบอกว่า อมใต้ลิ้น ถ้าห้านาทีไม่หายเนี่ยอมสองเม็ด พออมแล้วนี่ เข้าใจเขาเองนะว่า เอ่อหลอดเลือดมันคงขยาย นี่มันเวียนหัวไปไหนไม่ได้เลยนอน นอนทั้งวันเลย โอ้โหนี่มาคิดว่า <laughs> จะมาจะมาตายเพราะยานี่หรือเปล่า ส่วนหัวใจนี่เรารู้ฮะ ถ้ามัน แน่นตรงกลางหน้าอกเนี่ย เหมือน มีคนมานั่งทับ อยู่เนี่ย เตรียมตัวได้ไปโรงพยาบาลก่อนอย่าเพิ่งจองวัด แต่นี่มันมันเจ็บ ตรงใต้ราวนมเนี่ยเจ็บเนี่ย ถามหลายหมอแล้ว หมอบอกเฮ้ยมันเรื่องกล้ามเนื้อนะบางคนก็บอกเฮ้ยกล้ามเนื้อหัวใจตายเอา <laughs> จะตายก่อนตัวเราให้รู้เยอะ โอ้ สรุปว่ายังอยู่ นอนไปสองวัน พอ แข็งแรงดีก็เดินอีกแล้ว โอ้โห อาการเจ็บยังมีเพื่อนบอกให้ทานยา ยาหอมยาหอมห้าเจดีนี่มีตลอดกินตลอดเลย กินอย่างหนาด้วย <laughs>